ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ใส่มือถือนะ ตัวนี้จะเป็นงานช็อปนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้นะคะที่เหลือก็จะเป็นหนังดำนะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้4ช่องนะคะ ส่วนด้านในของใบนี้ก็จะเป็นหนัง แบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นช่องโล่งๆเลยไม่มีอะไร สามารถใส่ iPhone ไซส์ใหญ่ได้นะคะ 13 Pro Max ได้นะคะ โทรศัพท์ไซส์ใหญ่ได้ อันนี้นุ่นลอง iPhone ให้ดูนะคะ คือมีลูกค้าเคยถามอยู่ว่าใส่2เครื่องได้ไหม ใส่2เครื่องก็ได้นะคะ แต่ได้สุดแค่2เครื่องนะ 3เครื่องไม่ได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้ก่อนแล้วกันนะคะ ความสูงของเขานะคะประมาณ7นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ความกว้างของเขาประมาณ4นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้เขากางได้ประมาณ1นิ้ว ก็ ตัวสายเขาจะเป็นสายโซ่นะคะ สามารถถอดสายได้นะ แต่ว่าไม่สามารถปรับระดับได้ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดคือแบบมันยาวเกินไปนะคะ เขาจะมีตัวขายในอินเทอร์เน็ตเนอะ สามารถลดสายได้นะคะ เป็นแบบลายน่ารักน่ารักมีนะคะ ลองดูใน Shopee ใส่ก็สามารถแบบ จับขึ้นมาได้นะคะ แบบนี้ ก็ ใบนี้นะคะเผื่อใครสนใจเนอะ